สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ก็มาอยู่กับช่องคนพลิกแผ่นดินทีนอุบลอีกเช่นเคยครับ ครับคลิปนี้ก็ เจอปัญหาอีกตัวครับสำหรับปีที่3นะครับ รถปีที่3ตัวนี้ก็หมดครับ ใบเกลียวลูกนวดครับ นี่ครับตัวนี้ครับ มันจะเป็นใบสแตนเลส สังเกตจะเห็นว่ามันกิน เสื้อเข้ามาแล้วนะครับ ปี3ก็ 1,300 ชั่วโมงครับคันนี้ หมดมากครับหมดจนกินเสื้อก็เลย กินเสื้อเข้ามาข้างล่างเลยครับ ไปถามศูนย์แล้วครับ เขาบอกว่า แผ่นละ 1,500 ครับแผ่นเหรียญตัวนี้ครับ มันจะมี2แผ่นครับ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เป็น2แผ่น พอดีบังเอิญปีนี้ก็ ทุนไม่เยอะเท่าไหร่ครับ จะเก็บไว้บำรุง ก็หลายอย่างอยู่ครับ ก็เลยจะมาใช้เหล็กเส้นนะครับ ที่เราใช้ดามไอ้ตะเกียงลูกนวดนะครับ เป็นเหล็ก เหนียวธรรมดาครับเส้นละ60 บาท ก็จะมาใส่2เส้นคู่กันนะครับ แล้วก็เชื่อมติด กับเสื้อครับ ไม่รู้ว่าจะได้นานแค่ไหนนะครับ ก็จะลองทำให้ดูนะครับ เพื่อนเขาก็แนะนำให้เอาเหล็กเส้นสเตนเลสนะครับ เป็นเหล็กเลสเส้นเลส มันจะแข็งกว่ากัน แต่ผมจะลองใช้เหล็กดูนะครับ มาติดตามกันดูนะครับ ว่าจะนานได้ใช้ได้นานได้แค่ไหนครับ จะถึงปีไหม จะใส่ตัวนอก1เส้น ทางหลัง1เส้น ใส่คู่กันเลยครับคู่กันมา ก็สำหรับท่านที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ ครับมาทำกันเลยครับ ครับเป็น2 หนครึ่งนะครับเหล็ก2 หนครึ่ง ร้านก็บอกว่า2 หนครึ่ง จะมาใส่ตัวนี้ครับ ครับ ฤดูกาลที่4ครับปีที่4หมดมากนะครับ ครับรับชมแล้วครับ ครับผมจะเริ่มไล่จากตัวหน้านะครับไปด้านหลัง จากจุดนี้นะครับตัวเสื้อ ตัวเส้นข้างใน ก็จะไล่โค้ง ให้อยู่ในริมในนะครับ ครับไปดูเลยครับ โค้งมาตามตัวเกลียวเลยครับ ครับจะทำในลักษณะนี้นะครับ โค้งลูปมาตาม ใบเกลียวเลยครับ แล้วก็จะเชื่อมติดด้านในครับ ขอบในของเสื้อนะครับเหล็กตัวนี้ เราก็จะเอาอีกเส้นมาใส่ด้านบนนะครับ ใส่บนเลย เชื่อมติดกับ ตัวใบเกลียวนะครับ ใบเลด ครับดูต่อเลยครับ เหล็กมันก็จะอ่อนหน่อยครับ ต้องเป็นเหล็กดีม ถึงจะแข็ง ไล่เชื่อมทีๆมาเลยนะครับเชื่อม ติดๆกันมา เป็นจุดเป็นจุด ไม่ต้องเชื่อมเยอะก็ได้ครับ แล้วก็หมุนไป ขอไปครับ ก็เดินตามงบครับปีนี้ ราคาข้าวก็ไม่รู้จะเท่าไหร่ ตามงบที่มีแล้วครับ งบก็ไม่เยอะ ครับอุปกรณ์ของเราก็พอใช้ครับ หัวฉีดก็ไม่ค่อยดี ไฟมันรั่วครับ เดี๋ยวมาดูตอนใส่เสร็จเลยนะครับ ครับก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ เชื่อมติดตัวหน้า แล้วก็ไล่มาข้างหลัง ครับเป็นจุดเป็นจุดทีๆมา อยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็จะใส่อีกเส้นนะครับ ไอ้ตรงที่ร่องกลางครับ จะทับอีกเส้นตรงร่องกลาง ครับ เหมือนกันครับ ไล่สุดเหมือนกัน แต่ตัวหน้าเราจะเอา เริ่ม ข้างล่างนะครับขึ้นมา ไล่ขึ้นมาเพราะว่า มันจะ ดึงข้าวนะครับข้างหน้าจะดึงข้าว แล้วไปปล่อยข้างหลัง ดึงวนออกมา จะปล่อยออกตรงนี้ตรงนี้จะได้ไม่หนักเท่าไหร่ครับ ก็จะใส่พอสุดหางนะครับ เดี๋ยวมาใส่ตัวกลางก่อนครับ ก็เสริม คู่กันมานะครับ ครับจะสังเกตเห็นเป็นเหล็กคู่กันมา ก็คู่กันไป จนถึงด้านหลังครับ ครับตัวนี้ผมจะ ไล่เต็มนะครับ ก็สังเกตดูแล้วมัน ถ้าเราไล่เป็นความร้อนมันจะสูงแล้วเหล็กมันเหมือนจะแข็งนะครับ เหล็กจะแข็งกว่าเดิมครับ สังเกตดู เพราะฉะนั้นผมก็จะไล่ครับ ไล่ให้เต็มเลย ไล่ให้ติดกันครับก็เชื่อมเฉพาะด้านในเอา แตะรอบๆข้างนอกปล่อยเลยครับ ข้างนอกก็จะปล่อยแบบนี้ครับ ไม่ต้องเชื่อม ตัวนี้ก็จะหาเหล็กเส้นแล้วครับมาอุดแล้วก็เชื่อมเต็ม ครับ มันจะได้แข็งกว่าเดิมนะครับโดนความร้อนเหล็กเหนียวโดนความร้อน น่าจะอยู่ได้นานกว่าเดิมครับ เคยลองทำดู กับอย่างอื่นครับ ก็จะไล่เต็มนะครับแตะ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 ให้เต็ม ก็แบบนี้แล้วครับ งบประหยัดครับ งบก็ไม่เยอะก็เลยต้องจำเป็นครับ อดทนสักปีครับ ทนสัก1 ปี ก็เหล็กหลักร้อย หาเงินหลักหมื่นก็น่าจะได้ครับหลักหมื่นหลักแสน อดทนสักปีครับ ปีหน้าก็จะ ทำใบใหม่ ครับ ก็เสริมประมาณนี้นะครับ ทำทั้งสองด้านเลย ตัวนี้ก็จะทำเหมือนกัน ครับ ใบก็จะสูงเหมือนเดิม ความสูงก็เหมือนเดิมครับ ประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ